สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Merry Happy Channel ตอนนี้เราก็อยู่ที่ชุมชนหนองบัว
เราจะมาทำอะไรกันคะวันนี้
เราจะมาดูขนมแปลก
ขนมแปลก เอะแต่ว่ามันอยู่แถวไหนล่ะเนี่ย
อยู่แถว จันทบุรี
อ๋อ โอเคเดี๋ยวเราเดินหากันดูนะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ไม่เก็บบอก
หนูรู้จักงอบไหมไม่ใช่ไม่ใช่ย่อลูกงอบโน่นโน่นโน่นที่เขาไว้ใส่หัว
เนี่ย
เป็นหมวกใส่หัวนี่อยู่ตรงกำแพงเนี่ยเห็นปะ
เนี่ย
เออ
ทำไมมันสวยจังอะ
งอบใบจากสวยไหม
สวย
สวยเนาะ
ถ้าเป็นสมัยก่อนก็ดีแฮะ
<laughs> โอ้มีต้นไม้ขายด้วย โอเค เดี๋ยวเรา พาเดินเข้าไปข้างในเลย
มอไซค์มาหลบด้วยหลบด้วยหลบกัน
เฮ้ยหลบเข้า ริมถนนลูก เมื่อก่อนมาเนี่ย ขนมจะเต็มนี่เลยอะแต่ตอนนี้ไม่มีเลยอะ เราทางนี้หน่อยทางนี้หน่อยทางนี้หน่อย มีโอ้ยขายถ้วยชาม
โอ้ เหมือนสมัยก่อนเลย
เหรอ
มันเป็นลายแบบไทยๆ
ก็มีขนม เนาะเกสรลำเจียกบอระเพ็ดแช่อิ่มด้วย อืม
บอระเพ็ดคืออะไร
ก็ตัวบอระเพ็ดที่ขมๆไงจำได้ป่ะ อืมเดี๋ยวเดินไปดูซิมีอะไรบ้างทางนู้นอ่ะ เอาฝั่งไหนก่อนซ้ายขวา
เอา
นะนะ
ฟัง
เขามีอะไรบ้างอ่ะ ขนม อะไรอ่ะ
ขนม
แดกงา
แดง
ใช่เหรอ
อืม
อะไรลาเตียง
ลาเตียงขนมแดงงา
ตังเมน้ำอ้อย
ตังเม น้ำอ้อยท่าเรือ
อ่าเดี๋ยวลองไปดูก่อนอ่ะทางนี้มีอะไรบ้าง
กินเปล่า มีหลายอย่างเลย
ทางนี้ เออ อ๋อมีข้าวหมากด้วยกินข้าวหมากเป็นปะ ฮะ
กินไม่เป็น
อ้าวอด นี่ นี่เคยกินเปล่าลูก นี่กล่องนี้กล่องนี้ เขาเรียก
มันคืออะไร
ตังเมน้ำอ้อย อืม เสร็จแล้วเขาก็จะใช้ไม้แล้วก็จิ้มจิ้มม้วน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 แล้วมาดูดอะลูก เคยกินไหม อ่ะไปไป ทูบเลข ทูบเลขมันคืออะไรคะ มันเหมือนกันไหมคะ มันแล้วแต่ว่าจุดเป็นเลขอะไรเหรอคะหรือว่ามันเหมือนกัน อ๋อ เมื่อก่อนหม่าม้าชอบกินมากเลยลูก <laughs> ขนมเหรียญบาทลูก
มันคืออะไรอ่ะ เหรียญบาท
เออมันจะเป็นเหรียญเหรียญกลมๆมาลูกอย่างเงี้ย
หนูว่ามันน่าจะกินไม่ได้
<laughs> กินได้ลูก เดินดูก่อนหนึ่งรอบ บัวลอยทุเรียน บัวลอยทุเรียนแล้ว ข้าวเกรียบน้ำจิ้ม
ยังเหลืออีกฝั่งหนึ่ง
ยังเหลืออีกฝั่งหนึ่งค่ะ ตอนนี้คนน้อยนะ
แค่นี้ก็ว่าเยอะแล้วนะ
เพราะ ตลาดเขายังไม่ได้เปิดดีค่ะเพราะมันอยู่ในช่วง โควิดค่ะ เขาจะเปิดอีกทีเต็มเต็มเดือนหน้านะคะ เดี๋ยวถ้าเดือนหน้าจะเดือนหน้า
ปีหน้าปีหน้า
นี่บัวลอยทุเรียน
มีบัวลอยทุเรียนนี่ไง บัวลอยทุเรียนขายไงคะ
20ค่ะ
มี
ถ้วยเดียวจ้ะ
เหลือถ้วยเดียวอ่ะ <laughs> เหมาค่ะ <laughs>
ค่ะ
ลองดูชิมลูกดูซิ
ไป <laughs> ฮะเดี๋ยวเรามาชิมนะคะ
ซี่ยังน่าจะเยอะนะ
ลองข้างหรอ
ฝั่งลองไปเข้าฝั่งนู้นค่ะอย่าเพิ่งรอรถก่อนรอข้าม
เรามาทำหน่อย
จ้าไหมคะ
อ่า
ไหมจ๊ะ
นี่ไงแปลกจริง
ไหมคะ
ลองดูขนมควยลิง
กินไหมคะลูกขนมแปลกๆขนมแปลกๆกินไหมคะ
3 กล่อง50เอากี่กล่องดีคะ
อันนี้เนี่ยมัน
50 70 บาท
เพิ่งตั้งชื่อหรือเปล่าคะหรือชื่อมันนานละ
อ๋อมาโบราณค่ะ
ขนมโบราณ
เป็นร้อยปีเป็นร้อยปีมาแล้วค่ะขนมควยลิงเนี่ย
ชื่อเพราะจัง
ใครตั้ง
คนโบราณน่ะก็ตั้งชื่อมา
ตามผมไม่ลูก 70 บาท
โอเคอัน
<laughs> อ๋อ
เอากี่อันดีคะ
70 บาท
ลองไปชิม
80ลด70
อืม
เอาไหมคะ 3 กล่องก็50เอาไหมฝากเพื่อนๆก็ได้ค่ะ
เอา อ่า
3 กล่อง50 เอา 60 บาท
โอ้เดี๋ยวกินไม่หมดเนี่ย
ฝากเพื่อนๆได้จ้ะ
โอ้ยังไม่กลับบ้านอ่ะ
อ๋องั้นดิคะ
ยังไม่ได้กลับบ้านเลย
เอากี่กล่องดีคะ
เอากี่อันนะได้กี่อัน
ลอง
เอา
กล่องเดียว
ชิมก่อนกล่องเดียวก่อน
โอเคจองเท่าไหร่ครับ
กล่องเดียวก่อน กล่องละ20ค่ะอร่อยเธอไม่ต้องกลัว
20 บาทนี่ครับ
ถ้าอร่อยเดี๋ยวจะค่อยมาจัดอีกรอบ
ขอบคุณนะคะ อร่อยอร่อย
<laughs>
แขนไหล
ขอบคุณครับ
อ๋อที่ว่าแปลกนี่มีอยู่อย่างเดียวใช่ไหมคะ มันทำจากอะไรคะเนี่ย
แป้งข้าวเหนียวค่ะ
แป้งข้าวเหนียว
ค่ะ
อ๋อ
ใส่แครอทฟักทองใบเตยดอกอัญชันคลุกมะพร้าวต้มแล้วมาคลุกมะพร้าวตำงากับน้ำตาลข้าวๆ
ค่ะ อ๋อ อืม
แค่ชื่อก็เด่นมากเลยเนี่ย
กันแล้วก็โรย ค่ะค่ะ
<laughs> ชื่อเด่นมากค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ชื่อน่ารักค่ะชื่อน่ารัก
อ่ะไปคุณโลก ขนมใส่เนื้อทุเรียน ค่ะ โอ้นี่ไงมีขนมอะไรบ้าง ถั่วล้าง อ๋อเหรอ โอ้ยนี่น่ารักอะลูก สิงโตน่ารัก โตโบราณน่ารัก ยาดมอันนี้นี่เป็นอะไรคะที่บอกเป็นยาดม อ๋อกระปุกน่ารักมาก ข้างในเป็นยาดมใช่ไหม อ๋อส้มอม ขนมพระพายเป็นหน้าตา พระพายนี่เป็น เป็นแป้ง แป้งอะค่ะ
ดินญี่ปุ่นเนี่ย
เอาลองไปกล่องนู้นไปลองชิมดู
อ่าขายไงอะคะขนม
ทุกอย่าง20จ้า
อืม มันก็คือแป้งแล้วก็โรยด้วยกะทิ
แป้งผสมธัญพืชครับ
อ๋อแล้วก็โรยด้วยกะทิใช่ไหมคะ
โรยด้วยกะทิครับ
เดี๋ยวนี้น่ากินข้าวเนี่ยกินขนมเพื่อนนี่แหละ
ตอนนี้
แวะแต่ละร้าน
อ่า
เอาอันนี้เนาะ
ครับครับได้ครับ
เย็นนี้ไม่ต้องกินข้าวอะขนมเยอะมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับเอาถือ
ครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
อีกลูก มาแล้วได้หนมอีกแล้ว
แล้วอันนั้นคืออะไร อ๋อแมลง
แมลงการ์ตูนครับ
อ๋อ
ที่บีบเป็นรูปการ์ตูนจ้ะ
อืม
ไอ้ทุเรียนนี่ไม่เอ๊ะจะ ระวัง
นี่นี่มีอีกแล้ว มีขนมเหมือนกันเนี่ยขนม
มีขนมติดคอด้วย
ติดคอมันคือขนมอะไรคะ
ขนมถ้วยลิงกับขนมถั่วแปบจ้า
อ๋อแล้วขนมติดคอมันคืออะไรคะ
หมดแล้วค่ะขนมติดคอก็เป็นแป้งเดียวกันแป้งเดียวกันหมดแป้งข้าวเหนียวอะค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ผสมแล้วก็ทำเป็นแดงแล้วก็ต้มแล้วก็ทานกับน้ำตาลอ้อยกับถั่ว
อ๋อ อ๋อ เหมือนขนมต้มไหมคะ
ค่ะ
มันเหมือนขนมต้มไหมคะ
ขนมต้มมันจะมีไส้
แต่อันนี้จะไม่มีไส้
แต่อันนี้จะไม่มีไส้จะเป็นคือแป้งต้มเฉยๆแล้วก็ทานกับน้ำตาลอ้อยกับ
อ๋อ อ๋อแต่ก็เหมือนขนมควยลิงนี่ก็คือเป็นแป้งเหมือนกัน
ถั่ว เป็นแป้งเดือดการแต่คลุกกับ คลุกมะพร้าวแล้วก็ทานกับน้ำตาลงา
มะพร้าว อ๋อค่ะขอบคุณมากนะคะ
ตกแบบกี่กล่องคะหนึ่งกล่องนะ
ขนมติดคอเออ ชื่อแปลกดี
รสชาติมันไม่แปลกหรอกแต่แค่ชื่อมันแปลก
อ่าใช่ใช่ใช่ นี่ไงคะขนมแปลก
ชื่อมันอย่างแปลก
ลองมาใส่
ขนมควยลิงเป็นหนึ่งในขนมแปลกที่ต้องห้ามพลาด
มีหมีกรอบรูปหมีด้วย
เมื่อมาเยือนหนองบัวเป็นขนมโบราณนะ ทำมาโอกว่า100 ปีแล้วนะคะลูก แต่มาม่าชอบกินก๋วยเตี๋ยวหมูเรียง
มีหมี่กรอบรูปหมีด้วย
โอ้มีกรอบรูปหมี มีกรอบรูปหมีด้วย อ่ะไป เดินนำไปเลยค่ะ
อืมอะไรพวกวุ้นอ๋อ
เรียกอะไรอ่ะ โคกวุ้น เป็นถังหมุนไอติม
เอาลงมาใส่หน่อยสิลงมา
ขอบคุณนะครับ
ลอง มันเป็นยังไงอะคะเป็นไอติมแท่งๆเหรอคะหรือว่า
มันเป็นแบบ Slurpee อะครับ มันเป็น เหมือนเบียร์วุ้นพวกเนี้ยครับเทใส่
อ๋อ อ๋อ
ถุงใส่แก้วพวกเนี้ยครับ
อ๋อก็แค่เป็นคือมาทำให้มันเป็นวุ้นๆเท่านั้นอ๋อ
ใช่ใช่
ก็คือโค้กที่แช่จนแข็งเป็นวุ้นน่ะ
อ่า
ครับ
เอาลองดูก็ได้มีอะไรมีแค่
มีแต่โค้กครับ
โค้กนี่แหละเขาบอกโค้กวุ้น
โอเคค่ะ
อ่าฮะ
เออ
ใส่แก้ว 25 ใส่ถุง20ค่ะ
อ่าเท่าไหร่
ใส่อะไรดีคะ
ใส่อะไร
คือเอาดีแก้วก็ได้
อ่าอ่าฮะ ใส่แก้วก็ได้
อืม
เออนั่นไงเป็นวุ้นเลย
มันน่ากินเว้ยโอ้โห เอามาดิ
เออตอนเด็กๆก็เคยกินอย่างนี้นะมาเคาะปุ๊บ
เอาเอ้ยอ่ะ
แล้วได้กินอย่างเงี้ย
และตอนนั้นอร่อยไหม
อร่อยค่ะ <laughs> ตอนนี้ก็คงอร่อยเหมือนเดิมอะลูก
อือฮึ
เพราะสูตรเดิม
ใช่
เออเดี๋ยวเขามาทายเป็นวุ้นได้นะ
แต่ตอนเด็กๆเคยทำอย่างนี้จริงๆนะนานมากแล้วอะ
เออ
ตอนที่หม่ามาอายุเท่าไหร่
ชื่นใจแน่นอน
อืม อะไรแล้วโค้กวุ้น
นี่ครับนี่ครับ
ครับ
อ่ะ
อ่ะ
นี่ได้มาแล้ว
ชิมเลย ชิมเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หนูขอชิมก่อน ขอชิมมั่ง
อร่อยไหม
สงสัยวันนี้ได้แต่ขนมอร่อยเต็มเลยนะ
อร่อย
มื้อเย็นนี้
อืมก็โค้กเย็นๆใช่ไหมลูก
มาก
อืมอ่ะไปไปไป
เอาไป เอาไป เอาไปไปดูอีกข้างในมีอะไรอีก
อ่ะใกล้ใกล้จะหมดละเดินไปให้ครบเลยลูก
หมูไออยู่นะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงเดี๋ยวก่อนก่อน
นี่คือทุกอย่างที่เราซื้อมาวันนี้
เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ
ค่ะ
อ่า
เริ่มจากกันไหนกันดี
เดี๋ยวเรามาแกะถุงแล้วมาเรียงกันก่อนดีกว่านะคะ
แต่ว่าเราต้อง เดี๋ยวมาลองชิมกันนะว่าอร่อยไหม
ชิ้นถัดไปค่ะ
ขนมควยลิง
มันเป็นไงบ้างป้าอยากรู้จัง
รสชา
อืมรสชาติเป็นไง
ติมันก็จะ
เดี๋ยวหนูต้องชิมก่อน
เทยาวๆมาเลยลูกเทยาวๆมาเลยไม่ต้องกลัวมันหกเออ
มันหกอยู่แล้ว
เอออ่า เอาลองชิมดูเลย
น้ำตาเขา
ไม่ต้องปิดก็ได้ค่ะเพราะเดี๋ยวต้องเทหมดอยู่แล้วค่ะลูก เรามาลองชิมขนมตัวนี้กันเลยนะคะ
เอาสีเหลืองก่อน
ขนมอะไรนะ
ควยลิง
อร่อยเหรอ
รสชาติไงลูก
หวานหวาน
มันไหม มันมีมะพร้าว
เหนียวเหนียว กรอบกรอบ
อืมกรอบด้วยเหรอ
กรอบจากอะไรอ่ะ
กรอบจากอะไรคะ
มะพร้าว
อ๋อมะพร้าว
มันไหม ไม่มัน
ไม่มัน
อืม ก็ใช้ได้ใช่ไหมคะผ่านไหมคะอันนี้
เต็มร้อยให้ 99.9 เลย
โอ้โหแสดงว่าใช้ได้เลย
โอ้โหเกือบครึ่งเกือบครึ่ง
อ่ายังเหลืออีกอันนึงนะชิมอันนี้ได้ไหมอ๋อกินต่อ แสดงว่าอร่อยจริงแสดงว่าอร่อยจริง
อร่อยจริงอร่อยจริง อ่ะเดี๋ยวเหลือท้องไว้สำหรับไอ้อีกขนมอีกชิ้นหนึ่งด้วย
จะอิ่มก่อนไหมอ่ะกว่าจะชิมหมดเนี่ย
เอาพอละเอาอีกอันหนึงก่อน
หยุดมือ
ไม่ต้องปิดก็ได้ค่ะ เออ อือหือ อือหือ เก็บด้วยนะ อันนี้จะเป็น
บัวลอยทุเรียน
อือหือ หอมไหมลองดมด้วย หอมอะไรอ่ะ
หอมทุเรียน
อืม
นี่บัวลอยทุเรียนใช่ไหมคะ
ไหนๆขอดูหน่อยสิ เป็นทุเรียนเลยป่ะ
เม็ดเบลเลอร์
อืม
ใหญ่มาก เกือบเท่าช้อนเลยอะ
เป็นไงมั่ง
รสชาติเหมือนทุเรียน
<laughs> ก็บัวลอยทุเรียน หวานไหม
หวานหวาน
หวานหวานเลยเหรอ
มันด้วย
อืม
เหนียวด้วย
แล้วมีเนื้อทุเรียนไหมหรือว่า มันอยู่ในนั้นอยู่แล้ว
มันอยู่ในนั้นอยู่แล้ว
อยู่ในเนื้อก้อนๆเนี่ยนะเป็น โอ้โหท่าทางจะอร่อยจริงแฮะโอ้น้ำก็ยังมี ทุเรียนอยู่ด้วยนะเนี่ย
โห
อืม อืม
อร่อยมาก
เดี๋ยวหนูกินคนเดียวให้หมดเลยใช่ไหม <laughs> โอเค
จบคลิปดีกว่าเดี๋ยวเพื่อนๆหิว ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้หนูด้วยนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
หมดอย่างรวดเร็ว
หมดอย่างรวดเร็ว